เกมนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราจะต้องไปสู้กับคนที่เล่นอยู่ออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาเล่นไปด้วยกันนะคะ เข้าไปเก็บอุปกรณ์กันก่อนนะ มันจะมี ตัวนี้ให้สะสมนะคะ เป็นสติกเกอร์ของในระบบ อันนี้นะคะจะเป็นจะเป็นเกมที่สำหรับว่าอยากจะเติมเงินเพื่อจะไปแลกกับตัวเล่นละครก็ได้นะคะ อยากจะเล่นฟรีก็เล่นได้นะคะ เราเอาสติกเกอร์นะคะ เข้าไปที่อัลบั้มก่อน อ่าแล้วเขาก็จะมีของขวัญให้นะ แล้วก็กลับ แล้วก็รับนะคะ โดยที่กด collect ประมาณสติกเกอร์เล่มนี้นะคะ เต็มหน้าแหละก็จะได้ของขวัญ โอเค แล้วก็เข้าไปดูของฟรีนะคะ ที่เขา ให้ในระบบนะคะ อืม
Extra move. Extra move. Booster ready. Extra move.
Booster ready. Extra move. Booster ready. Rumble. Extra move.
กฎของมันก็แค่ให้เอา ตอนนี้เราเป็นสีฟ้านะคะ ให้เอาสีฟ้าเรียงกันสามอัน กฎของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์พิเศษที่ให้มา อันนี้เล่นเพลินๆได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกันนะ แป๊บนึง เล่นไปก็ต้องใช้สมาธินะคะ ประมาณนี้ใช้ตัวพิเศษ ตัวพิเศษนี้จะพ่นไฟ ตึมตึมตึม โอเค เก็บดาวสีฟ้าด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อืม ตุ้ม โอเค เราก็ได้พิเศษมานะคะ แล้วก็เลือก ตุ้ม อ๋อ ตุ้ม โอเค ตอนนี้เราน่าจะอยู่ลำดับที่สามแล้วนะ ลุ้นนะคะ ลุ้นเวลาที่จะหมด เราต้องรอเพื่อนในทีมอีกหกคนนะคะ ในทีมนี้จะมีหกคน ต้องรอเพื่อนอีกห้าคน ตอนนี้เราตกไปที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เกมนี้เราแพ้แล้ว แต่เรายังมีตัวเล่นเหลืออีกมากมาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่ เป็นผีน้อย Play again นะคะ Booster Save ตอนนี้เราเล่นในระบบ Booster Save นะคะ ก็คือตัวเล่นเราจะไม่ตาย เหมือนเขาจะมีรอบให้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ใน Booster Save คือตายแล้วยังมีตัวที่ ที่ตัวเล่นยังอยู่ ไม่หายไป อืม ยังไงเราต้องคงดาวสีฟ้าไว้นะคะ ให้ ให้ดาวสีฟ้าเต็มหลอดนี้ อืม อ่า ใช้ระเบิด ใช้ตัวช่วยนะคะ ตุ้ม ตุ้ม ต้องการดาวสีฟ้าอีกสามนะคะ อ่า เราได้ Extra Move นะ Extra Move อีก แล้วก็ใช้ลูกศร Extra Move อีกนะคะ เราจะได้ระเบิดเพิ่มอีก ปึ้ง ปึ้ง อ่า โอเค ได้ Extra Move อีกนะคะ โอเค เราใช้ตัวช่วยนะคะ เป็นมังกร อะไรอีก อะไรอีก ไม่เป็นไร เอาสีเขียวมา เราต้องการสีฟ้า Extra Move โอเค ตึ้ง ตัวช่วยเราเหลือนิดนึงนะคะ อ่า โอเค เราเก็บฟ้า Extra Move Extra Move อ่า ตัวนี้มาช่วย โอเค ตึ้ง ตึ้ง Extra Move ตึ้ง โอเค Extra Move ฟ้า ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม อ่า ตัวช่วย ตึ้ง มังกร โอเค โอเค ตัวช่วย Extra Move Extra Move
Extra move.
Extra move. อืม
Booster ready.